อันนี้เป็นแกงเลียงกุ้งสดอะไรเงี้ยครับ อันนี้มีบวบนะครับ มีเห็ด มีข้าวโพดอ่อนครับ แม่ใส่แครอทด้วยครับ แล้วก็นี่ฮะ ฟักทองครับ แล้วเดี๋ยวมีกุ้งสดนะครับ อันนี้เตรียมเครื่องก่อนครับ หั่นบวบเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ครับ ส่วนผสมสำคัญของแกงเลียงครับ คือใบแมงลักครับ อันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะครับ เตรียมเครื่องปรุงครับ อันนี้เอา
เครื่องแกง
เครื่องแกงมีพริกไทยนะครับ เดี๋ยวมาบดครับ
ตำ
ถ้าชอบเผ็ดๆก็สักสิบเม็ด สิบเม็ดก็พอครับ เดี๋ยวใส่พริกขี้หนูใส่อะไรด้วย เอาพริกไทยมาตำให้แหลกนะครับ
ซาลาเปาหนุ่มเค้กไม่เอาหรอกเบื่อ
เนี่ยครับ สักประมาณ แปดเก้า หัวนะครับ หอมแดง เอามาตำคลุกกับพริกไทยบดเมื่อกี้นะครับ
เอาให้แหลกตำให้แหลก
พริกไทย ตำให้แหลกกันไปข้างครับ
แล้วมันข้าว
พอก็พอหัวหอมกับพริกไทยแหลกนะครับ ก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเลยครับ จะซึ้งหน่อยนะฮะ น้ำตาลจะไหลครับ กับหัวหอมมันขึ้น ก็ใส่กุ้งแห้งป่นครับ กะเอาครับ แล้วก็ตำต่อไปครับ ให้เข้ากันครับ เริ่มเข้ากันแล้วครับ เดี๋ยวใส่กะปิฮะ สัดส่วนเท่าไหร่นี่
กะเอากะ
กะเอาครับ สูตรมั่วๆของทั้งแม่ครับ
ชาครึ่งช้อนครึ่งอะไรก็
ในนี้ก็จะมีพริกไทยนะครับ มีหัวหอม มีพริกขี้หนู มีกุ้งแห้งป่น
เดี๋ยวไปเอา
มีกะปิ ทำเครื่องแกงครับ ปกติใช้เครื่องแกงสำเร็จรูปครับ วันนี้ทำเอง นี่เริ่มตั้งน้ำครับ จะทำแกงเลียงนะครับ ปกติใช้ซุปไก่ น้ำต้มไก่ทำนะครับ ตอนนี้เราใช้ซุปก้อนแทน ใส่ลงไปสักสองก้อนพอนะครับ
แล้วแต่ เยอะมาก
ส่วนผสมของแกงเลียงก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องแกงเลียงเลยนะครับ แล้วก็มีกุ้งสดนะครับ มีฟักทอง เห็ด ข้าวโพดอ่อนนะครับ บวบ ก็แครอทครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ ใบแมงลักนะครับ เดี๋ยวลงน้ำได้เลยครับนี่
น้ำเริ่มเดือดก็ใส่
น้ำที่ต้มไว้พอเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงได้เลยครับ ที่เตรียมไว้ เครื่องแกงเลียงนะครับ
ร้อนมันเดือด
ใส่เครื่องแกงเลียงลงไปแล้วก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆ พอน้ำเดือดครับ ก็เริ่มใส่ที่ผักที่สุกยากก่อนนะครับ เริ่มจากฟักทองครับ
รอให้สุกปั๊บ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้สุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เป็นแครอทนะครับ
ฮัลโหล
พอใส่ฟักทองไปสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่แครอทเลยครับ เพราะแครอทก็สุกยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือดอีกรอบครับ นี่ฟักทองกับแครอทเดือดแล้วครับ เดือดพล่านๆนี้ต่อด้วยข้าวโพดอ่อนเลยครับ ครับ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็บวบครับ เสร็จแล้วก็เห็ดครับ
ใหญ่ดีจังลูก รอให้เดือดอีกทีแล้วค่อยใส่กุ้ง
ส่วนผสมจัดหนักครับเนี่ยเยอะมาก แล้วเดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบครับ แล้วค่อยใส่กุ้ง เริ่มเดือดแล้วนะครับ แต่ต้องรอให้เดือดจัดครับ ถ้าไม่เดือดจัดแล้วใส่กุ้งลงไปเดี๋ยวจะเหม็นคาวนะครับ นี่ก็รอให้เดือดงี้ครับ แต่ถ้ามีฟองอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ช้อนฟองทิ้งครับ นี่ครับ พอเดือดจัดๆงี้ครับ ช้อนฟองออกนะฮะ ฟองนี่ตัวไม่ดีนะฮะ ทำให้แกงเราเสียง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเดือดจัดๆงี้แล้วเดี๋ยวเราเอากุ้งสดมาใส่ได้เลยนะครับ
ร้อนกุ้งสุก ร้อน
เนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวใส่น้ำปลา
ค่อยชิมเอา ให้มันเดือด
ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝาอีกครั้งครับ เดี๋ยวรอให้เดือดครับ ช้อนฟองออกเงี้ยนะครับ เดือดจัดๆแล้วครับ เดี๋ยวเอาใบแมงลักใส่ได้เลยครับ
แล้วปิดไฟเลย
ตัวนี้เลยครับ ทีเด็ดของแกงเลียง พอใส่ปั๊บแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ นี่ครับ น่าทานมาก แกงเลียงกุ้งสดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ